And Friend Zone ส่งเข้าประกวด
นะครับ
ค่ะ ให้น้องแนะนำตัวนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวยงามมากๆนะ
ชื่อโอจีทูเลนะคะ
นะ
มาจากเวียดนาม อายุ 29 ปีค่ะ โดยผู้ใหญ่บ้านอภิสิทธิ์และร้านเฟนเฟสเฟนโซนส่งเข้าประกวดค่ะ
โอเค นี่นะครับนะ
ค่ะขยับขึ้นไปด้านหน้าเลยค่ะลูก
กระทงของผมนะ
โอเค
ใช้กับกล้วยทำนะครับนะ
สวยงามค่ะเดี๋ยวให้พี่ๆ
เรียกคะแนนทุกวินาทีที่อยู่บนเวที
ใช่ค่ะ แล้วก็
เรามาดูราคากระทงจะแพงไหมนะ อันนี้ก็ ราคากระทงนะครับ50 บาทนะอันเล็กนิดเดียวนะ สวัสดีครับพี่น้องและ FC ที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็จะมาลอยกระทงกันนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับก็คนก็ยังเยอะอยู่นะครับ นะ เดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันละนะ ก็ นะครับก็ เดี๋ยวเราชมกันยาวๆไปนะ มีของขายกันเยอะแยะมากมายนะ มาดู ลอยกระทงนะ สวยงามฮะ สวยงามมากๆเลย
ดูเป็นผลมาจากไหน
คนเลยนะคะ คนเลย เวลาที่เราเจอกันค่ะ ตา ตา สาวงามหมายเลข3ของเราค่ะ จากประเทศเมียนมา
เข้าประเคนได้เลยนะครับ
วันนี้ชุดไทยของทุกท่านสวยงามอลังการนะคะแล้วก็แต่งหน้าทำผมกันมาอย่างสวยงามนะคะ
คนเยอะอยู่นะ สวยงามสวยงามนะครับ
กรรมการกำลังเคร่งเครียดนิดนึงค่ะเอ๊ะ3 คนผ่านไปแล้วก็สวยๆทุกคนนะคะเดี๋ยวยังมีเหลืออีก6
คนแน่นจริงๆเลยนะ
คน
นี่ขนาด อำเภอปลวกแดงนะครับอำเภอปลวกแดง
เป็นมาทุกคน
นะ ก็จะมีประมาณนี้เลย
ลำดับต่อไปผู้เข้าประกวดหมายเลข4นางสาวชฎามน
นะ
ชื่อเล่นน้องดา
ตัวนู้นก็จะเป็นเทพีลอยกระทงนะ
มาจากประเทศกัมพูชา สบต.สัตพลหมู่ที่4ส่งเข้าประกวด
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันฝั่งนู้นนะครับนะ ก็มีประมาณนี้นะ อ่ะ
คอยได้คอยเลย
นี่นะครับนะ
นี่แหละเราไปไหนเราก็ต้องมีการพ่วง
บรรยากาศ นะมีลอตเตอรี่ด้วย
เราก็ต้องมีพ่วง
นะ
ก็ประเทศกัมพูชามาจากประเทศตำบลปลวกแดง
นะครับขอเชิญนะครับขอเชิญนะครับท่านใดที่ยัง มีความประสงค์ที่จะเข้า
ส่งเข้าประกวด
มาก็ขอเชิญเลยนะครับ
น้องจะแนะนำตัวนะคะ
สวัสดีท่านคณะกรรมการและผู้มีเกียรติทุกท่านและก็พ่อแม่พี่น้องชาวปลวกแดงค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข8ดิฉันนางสาวเชียงใหม่ ชื่อเล่นชื่อน้องใหม่ อายุ 25 ปีค่ะ มาจากประเทศกัมพูชา ร้านโค้งสวรรค์บาร์แอนด์รีสอร์ทส่งเข้าประกวดค่ะ សូមជម្រាបសួរចានាងខ្ញុំឈ្មោះឈៀងម៉ៃមកពីប្រទេសកម្ពុជាមកពីខេត្តបាត់ដំបងស្រុកកំរៀងឃុំអូដាលើអរគុណចា។
เสียงตบมือให้กับนางสาวเชียงใหม่ทำไมมาประกวดระยอง
แล้วก็ต้องบอกว่าพูดไทยชัดมากนะคะน้องใหม่ค่ะ
รู้สึกว่าจะชัดกับ
นี่นะครับ
ตัวครบถ้วนแล้วนะคะก็จะ
นะ อันนี้
เปิดโอกาสให้พ่อแม่พี่น้องนะคะได้มา
เป็นกระทงประกวดนะครับนะ
มอบดอกไม้เป็นกำลังใจให้กับน้องๆรวมถึงเป็นคะแนน
อันนี้ชมเชยนะ ชมเชยตำบลปลวกแดงนะตำบลปลวกแดงนะ
ในการตัดสิน นางงามขวัญใจมหาชนในค่ำคืน
แอนเฟนโซนส่งเข้าประกวด
ครับ
ค่ะ ให้น้องแนะนำตัวนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวยงามมากๆนะ
ชื่อปราจีทูเลนะคะ
นะ
มาจากเวียดนาม อายุ 29 ปีค่ะ โดยผู้ใหญ่บ้านอภิสิทธิ์และร้านเฟซเฟซเฟนโซนส่งเข้าประกวดค่ะ
โอเค นี่นะครับนะ
ค่ะขยับขึ้นไปด้านหน้าเลยค่ะลูก
กระทงของผมนะ
โอเค
ใช้กาบกล้วยทำนะครับนะ
สวยงามค่ะเดี๋ยวให้พี่ๆคะแนนนะคะแล้วก็ดอกไม้ที่เป็นช่อนะคะมูลค่า 100 บาท
อันนี้คือ กาบกล้วยนะครับใช้กาบกล้วยทำนะครับนะ
ที่จะมีมูลค่าเป็นคะแนน5 คะแนน
เดี๋ยววันนี้เราจะลอยกระทงกัน
นะคะ สามารถซื้อมาแล้วก็ใส่ลงไปในต่างน้ำได้ด้วยนะคะ
ไป ไปแล้วเห็นไหมครับขาวๆ
แล้วอีกสักครู่หนึ่งก็จะได้มอบรางวัลนะคะแล้วก็ตามด้วยชุดการแสดงจากโรงเรียนเทศบาลตำบลบ้านปลวกแดงที่จะมา
อันนั้นของผมนะครับนะ
แสดงความสามารถให้กับท่านผู้ชมนะคะได้รับชมกันค่ะ
ใช้กาบกล้วยนะ
ตอนนี้เหลือเวลาอีก
สวยสุดยอด
หยุดเลยไหม
นี่
เพราะว่าเรายังมี
ดูนะครับผู้คน
ดอกไม้เป็นกำลังใจอีก2 รอบนะครับ
ยังไหลๆกันเข้ามานะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งวู่วามดูท่าทีเพื่อนไปก่อน
หรือว่าท่านใดอาจจะติดภารกิจอะไรยังไงนะคะก็ในรอบนี้เป็นกำลังใจไปได้เลยก่อนเดินทางกลับนะคะ
อันนู้นก็จะเป็น จะเขียนว่าประเพณีนะประเพณีกระทง
สำหรับหนุ่มๆที่ประจำอยู่ด้านข้างนะคะสวมชุดผ้าปะกันเป็น
และปิดทองหลวงพ่อโพนะอบต. ปลวกแดงนะครับนะ
ท่านขุนท่านหมื่นท่านแสนท่านล้านอะไรพวกนี้นะคะก็เป็นน้องๆพนักงานอบต.ปลวกแดงนะคะนำทีมโดยท่านนิติกรหนุ่มหล่อโสด
ก็เอาบรรยากาศ
ใจดีของเรา
ลอยกระทงมาให้
โสดด้วยค่ะจริงหรือเปล่าไม่รู้
เพื่อนๆได้ดูกันนะครับนะ
เรียกคะแนนทุกวินาทีที่อยู่บนเวที
ใช่ค่ะแล้วก็ลำดับต่อไปนะคะอีกสักครู่หนึ่งเราจะมีชุดการแสดงจากโรงเรียนเทศบาลตำบลบ้านปลวกแดง
นี่นะครับ
นะโม
จะทำช่อฟ้านะช่อฟ้า
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต
เรามาดู ราคากระทงกันนะครับว่าราคากระทงจะแพงไหมนะ อันนี้ก็ ราคากระทงนะครับ50 บาทนะอันเล็กนิดเดียวนะ อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นนะ น้ำเชอรี่ปั่นนะ นะกระทงนะ ราคาแพงอยู่นะครับ ครับก็ตอนนี้ก็กลับแล้วนะ กลับละ คนเยอะมากๆเลยนะครับนะ คนเยอะมากๆเลย นะ แล้วก็กลับละ นะ ก็มีประมาณนี้นะครับก็เอามา ฝากเพื่อนๆได้ชมกันนะ ปีมีครั้งเนาะปีมีครั้งหนึ่ง โอเคขอบพระคุณมากๆที่ติดตามรับชม นะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ